เพื่อนๆบรรยากาศสวยมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ที่ท่าเรือนะคะท่าเรือ Wat Pho ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันซ้อมนะคะเป็นซ้อมใหญ่ครั้งแรกนะคะคือวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
아니야? 아닌 거 아니야? 아, 들어, 아, 들어야 된다고?
ใช่ มีมีจุดอย่างนี้เหมือนกัน ถ้าเรา ใช่ตรงนี้กับ Tha Tien แต่ถ้าเราเอาพระราชวัง ถ้าเอาสะพานพระราม แต่ถ้าเราเอา สะพานพระรามแปด ใช่เพราะเขาเบี่ยงเบี่ยงเข้า ต้อง Tha Tien ก็มีครับแต่ว่าคนจะเยอะมากแล้วเขาก็จะสกัด ได้แต่ว่ามันจะ มี หลายอย่างใช่ มีตั้งแต่มาแล้ว ตอนขบวนแห่มา ใช่ตอนขบวนมาได้เห็น มีครับแล้วเขากลับเรือแล้ว ใช่ แล้วก็จะเปลี่ยนเข้าแล้วก็กลับ
จุดนี้นะคะ คือจุดท่าเรือ Wat Pho ค่ะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลิจะเดินออกเลียบถนนนะคะ เลียบถนนมหาราชไปริมแม่น้ำเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้คือซอยประตูนกยูงที่ริศบอกเพื่อนๆนะคะ ที่เคยพามาหลายรอบแล้ว ก็คือด้านหลัง Wat Pho นะคะ สังเกตง่ายๆ เดินออกมาทางด้านหลัง Wat Pho จะเจอธนาคารกรุงไทยนะคะ ริศมาช้า เพราะว่าริศติดฝนอยู่นะคะ ก็การซ้อมเนี่ยก็จะมีถึงประมาณหกโมงนะคะ จุดริมแม่น้ำอ่ะเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะคะ ตามริมแม่น้ำที่เขาผ่านนะคะ ก็คือตั้งแต่ท่าพระจันทร์นี้ก็ดูได้แล้วนะคะ สะพานพระรามแปด ท่าพระจันทร์ ศิริราชนะคะ ฝั่งตรงข้าม ท่าเรือวัดระฆัง Wat Pho นะคะ ก็อ่าวัดอรุณค่ะ เดี๋ยวหาจุดที่ดูได้เรื่อยๆนะคะ ก็คือตรงๆเส้นนี้ไปค่ะ บางทีเรามาดักกันตรงเป็นจุดเดียวนะคะ แล้วอ่าเราก็จะไม่ได้ ไม่ได้วิวนะคะ ไม่ได้วิวที่สวย เพราะว่าคนเยอะ ย่าน Tha Tien ค่ะ ริศมาบ่อยนะแถวนี้ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะคะ เพื่อนๆ ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาทางมิวเซียมสยามก็ได้ค่ะ แล้วเดินเข้าซอยเศรษฐการมาเลยนะคะ ทะลุมาถ้าไม่มาทาง Wat Pho เนี่ย เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเศรษฐการมาก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ที่จุดที่ริศไปนะคะ เอวันนั้นมีคนถามริศว่าเขายังขายพวกของแห้งไหม อาหารทะเลแห้งอะไรพวกนี้ เดี๋ยวริศแวบเข้าไปดูให้นิดนึงนะ เป็นคาเฟ่หมดแล้วนะคะตอนนี้ ตลาด Tha Tien สมัยก่อนจะมีพวกอาหารทะเลแห้งเยอะมากค่ะ เป็นสถานขายส่งเลยนะ เนี่ยถนนท้ายวังนะคะตรงนี้ สวย ย่านนี้สวยมากค่ะ ถ้าหากเราเดินเลียบริมแม่น้ำไปเรื่อยๆ ถนนเส้นนี้เราจะไปท่ามหาราชนะคะ ท่ามหาราช ท่าพระจันทร์ ออกสนามหลวงค่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้นะคะ จุดนี้ก็ได้เนี่ย Tha Tien นะคะ ตรงตลาดเลย เฮ้ย ริดได้กลิ่นของแห้งค่ะพี่ๆ โอ้โห พระอาทิตย์สวยมากอะเพื่อนๆ สีสดมาก อ่า ตั้งเจริญลาภนะคะ นี่ตรงนี้ นี่ร้านขายมีนะ มีอยู่ร้านนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงตลาดเขากั้นแล้วมีร้านเดียว ตั้งเจริญลาภนะคะ ตรงนี้ เผื่อท่านไหนอยากมาซื้ออาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลตากแห้ง ท่าเรือ Tha Tien ค่ะ อุ๊ย ตรงนี้เห็นเยอะอยู่นะเพื่อนๆ จุดนี้คือจุดที่เป็นท่าเรือข้ามฟากไปวัดอรุณนะ สวยเพื่อนๆ เนี่ย
อ่านู่นเลย เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ตรงกลุ่มโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ครับ
เขาไม่ให้เข้าอ่ะพี่ๆ ริมแม่น้ำจะอันตรายนะคะ นี่เราเห็นเนี่ยไปตามแม่น้ำนะคะ ยาวเลย ก็คือ มีเรือทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำนะคะ ห้าริ้ว สามสายนะคะ แล้วก็มีกำลังพล สองพันสองร้อย นายนะคะ วันซ้อมเนี่ยก็คือกำลังพลเท่ากับวันจริงเลยค่ะ เดินต่อดีกว่านะคะ บ้านริศอ่ะฝนตกหนักมากอ่ะ เพื่อนๆริศนึกว่าจะไม่ได้ออกแล้ว แต่สักประมาณบ่ายสามนะคะ เขาหยุด หยุดแล้วฟ้าใสเลยค่ะ ริศก็เลย กระโจนสิคะ เพ่นเลย <laughs> ออกจากบ้าน อืม ท่าเรือ Tha Tien เปิดตีห้าถึงทุ่มหนึ่งนะคะ อ่า ห้องน้ำค่ะมีนะ พูดถึงเมื่อกี้ตรง Wat Pho นี่แบบ อื้อหือ แสงพระอาทิตย์สวยมากค่ะ นี่ให้ชมนะคะ วิว เมืองเก่า สวยไหม จาก ถนนเส้นนี้ถนนมหาราชนะ ริศเริ่มมาจากอนุสาวรีย์ชัยค่ะ นั่งสายแปดนะคะ มาลงตรงสะพานพุทธเลย แล้วก็เดิน เดินมาตรงท่าเรือ Wat Pho ไม่ไกลนะ ไม่นานด้วย เนี่ยค่ะ เป็นจุดริมริมน้ำเนี่ย ริศว่าได้เห็นอยู่นะ เดี๋ยวจะพาเข้านะคะ อาจจะไม่ไปไม่ถึงท่ามหาราช แต่ว่าอยากเห็น อยากเห็นริ้วขบวนมากกว่านี้อะ พี่ๆตรงนี้มี เขามีจุดให้ชมด้วยนะ มีอัศจรรย์น่ะ ในใบที่ดูนะคะ จะมีไม่กี่จุดนะ แต่ว่าตลอดแนวแม่น้ำเนี่ย เพื่อนๆสามารถมาได้ค่ะ นี่เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้นะคะ พระอาทิตย์ลับไปแล้ว อุ้ย <laughs> น้ำ เออ พี่ๆ เมื่อกี้มาสะพานพุทธอะ น้ำปิ่มแนวเดียวกับถนนเลยค่ะ ในแม่น้ำอะ ปีนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะยังไง จุดนี้ก็เป็นจุดนะคะ ให้ ให้ชมเพื่อนๆเนี่ย มี มีรถห้องน้ำมีอะไรด้วย เอาถือว่าวันนี้เป็นการหาพิกัดให้พี่ๆชมแล้วกันนะคะ ให้พี่ๆมากันแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นวันซ้อมใหญ่หรือวันจริงนะคะ มาได้มาได้ โอ้ยจุดนี้สวยอะ เราเห็นเรือเยอะด้วยนะ สวยจังเลย สวยมากอะ ขากลับของเรือแล้วนะคะ หรือว่าจุดนี้สวยเพื่อนๆเราได้เห็นใกล้ด้วย ใกล้กับตรงท่าไอ้วัด ใกล้กับตรง Wat Pho นะคะ แต่พี่ๆใส่ผ้าใบมานะ อย่าใส่รองเท้าลื่นนะ อืม เรียกว่าเป็นการออกมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่ฮีลใจมากค่ะวันนี้แบบ เวลาเราเห็นแล้วแบบโอ้โหอินมากอะ ถ้าวันจริงนี่คงจะยิ่งกว่านี้เยอะ
ไลฟ์เสร็จตอนอยู่ตรงเทเวศ อะไรเสร็จผมทำไม ขอบคุณครับ
หากพี่ๆจะมานะคะ เช็คหมายกำหนดการดีๆนะคะ ว่าเรือออกเวลาไหนนะคะ เอาจากจังหวะที่เรือออกให้ได้ก็ได้ก็แล้วกันนะคะ เราจะได้กะระยะเวลาถูกนะคะ แต่ยังไงสุดๆแล้วก็จะต้องมาอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ มาจอดอยู่แนวๆนี้แหละค่ะ ที่ริศเดินอยู่เนี่ยตั้งแต่ Wat Pho นะคะ เนี่ยแล้วก็ท่าตรงเนี้ย Tha Tien ตรงนี้นะ สามจุดแล้วนะคะ ที่เราจะเห็นเรือ ริ้วขบวนเต็มๆเยอะๆนะคะ ท่ามหาราชค่ะเพื่อนๆ ส่วนตรงแถวท่าพระจันทร์ สะพานพระรามแปดอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นการเคลื่อนนะคะ การเคลื่อนขบวนมาเรื่อยๆ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าไม่ได้มาด้วยตาตัวเองนะคะ เปิดทีวีดูก็ได้ค่ะนะ จะเห็นชัดกว่าด้วยนะเพื่อนๆ เห็นชัดกว่าด้วย แต่ว่าความรู้สึกอ่ะมันจะแตกต่างนะคะ ริศถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆไปวันนี้อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าริศอยากให้เพื่อนๆได้ได้ ได้อยู่ในส่วนหนึ่งนะคะ ของความประทับใจของริศอ่ะ ไหนๆเราก็เดินร่วมทางกันมานานแล้วนะคะ <laughs> ก็อยากให้ร่วมทางกันต่อไปนะคะ ตรงนี้คือสมาคมภริยาทหารเรือนะคะ ตรงจุดที่ริศเข้าไปอ่ะ นี่ พระบรมนะคะ มหาราชวัง พระอาทิตย์เริ่มตกไปแล้ว มีโอกาสนะคะ มา มาเดินเล่นรอบเกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ เพื่อนๆจะได้ความรู้สึกที่แบบอธิบายยากมาก มัน มันเหมือนมันตื้นตันอยู่ในใจอ่ะ น่ะ ริศก็ไม่เคยซาบซึ้งกับบ้านเมืองนะคะ ไม่เคยรู้อะไรประวัติอะไรเกี่ยวกับบ้านเมืองประเทศไทยมากเท่าไหร่นะคะ จนกระทั่งมา มาเดินนี่แหละ มาเดินบนถนนในกรุงเทพเนี่ยค่ะ ก็เลยได้รู้ประวัติศาสตร์นะคะ ได้รู้ถนน พอเรารู้ประวัติความเป็นมาแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกผูกพันแล้วก็รักมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ และอีกอย่างนะคะ กรุงเทพมีสถานที่สวยๆ แล้วก็ไม่เสียตังค์เยอะมาก ไม่ต้องรอวันหยุดยาวนะคะ มาเที่ยวได้ มีวันหยุด มีเวลาชั่วโมง สองชั่วโมง สามารถนั่งรถเมล์ รถสาธารณะต่างๆ มาเที่ยวได้แล้ว จุดหลักๆอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ท่าช้างค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าวิวตรงท่าช้างจะเป็นยังไง แต่ท่าช้างจะเป็นลานที่โล่งกว่าค่ะเพื่อนๆ ราชนาวีสโมสรนะคะ สายหนึ่งนะคะ สายหนึ่งผ่านตรงนี้ขึ้น
แล้วก็ลากยาวมาถึงแปด ตื่นมาตีสี่
ราชนาวีสโมสรนะคะ หรือว่าท่าช้างค่ะ ตรงนี้นะคะ สวยนะ
ถ้าให้ทำมันจะทำได้
ขวามือไปก็จะเป็นตรงนี้มีอุโมงค์นะคะ ลงอุโมงค์ไปมีห้องน้ำนะคะ
จันทร์พุธศุกร์อะไรเงี้ยแต่ทำได้อยู่ แต่ให้ทำทุกวันไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราดูซิว่าจะทันไหมคะ อุโมงค์ปิดแล้วนะคะ ตอนนี้หกโมงแล้ว นี่จุดสวยๆอีกจุดนึงนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถมาชมขบวนได้ กว้างด้วยตรงนี้ กว้างเลย ท่าเรือท่าช้าง ไม่ทันแล้วค่ะพี่ๆลำสุดท้ายไปแล้ว <laughs> ก็เดินไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นท่ามหาราชนะคะ ก็เป็นจุดคร่าวๆนะคะ ที่พี่ๆเพื่อนๆจะมาชมขบวนเรือพยุหยาตรานะคะ ทางชลมารคครั้งที่สิบนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปทางซ้ายมืออีกนิดก็จะเป็นท่ามหาราชค่ะ เดี๋ยววันนี้ไม่พาไปนะคะ เดินไปซ้ายมืออีกนิดเดียวเป็นท่ามหาราชท่าพระจันทร์แล้วนะ แต่ลิจะปิดคลิปตรง Thaช้างนะคะ เพราะว่าไปพระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เห็นเรือแล้วแหละ <laughs> ลำสุดท้ายไปแล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะพี่ๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลงไปแล้วนะคะ จะมีซ้อมใหญ่อีกรอบหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ถ้าหากมาได้ก็เป็นจุดแนวที่พี่ๆจะมาชมกันนะคะ แล้วก็จะวันจริงนะคะ วันจริงนี่ก็จะมีพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินด้วยนะคะ ถวายผ้าพระกฐินนะคะ ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ตุลาคมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณมากนะคะ